สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ เปียโนของเรามาแล้ว ครับ ก็หลังจากที่ลงตู้ สินค้ามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เปียโนทั้งหมดก็ได้เข้ามาอยู่ใน โกดังเก็บของของเราเรียบร้อยนะครับ จะพามาดูกันว่า คลังแสงของเราในวันนี้ เปียโนเยอะเลย นะครับ เปียโนที่เห็นเป็นเปียโนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็หลังจากตรงนี้ไปกระบวนการต่อไปเราก็จะมีการทำความสะอาด นะครับ สังเกตได้ว่าเปียโนแต่ละตัวเนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยเราคัดคุณภาพเรื่องของ ภายในภายนอกความสมบูรณ์ของเปียโนแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นว่าเปียโนเดิมๆที่ลงมาเนี่ย สภาพเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำความสะอาด แล้วก็เช็คระบบกลไกต่างๆ เพื่อเตรียมตัวเตรียมพร้อมในการที่จะ ขายให้กับลูกค้านะครับ ดังนั้นสบายใจได้ว่าคุณภาพ ของเปียโน ภายใต้มาตรฐานของร้านเรานะครับ ดีการันตีว่า ดีแน่นอนนะครับ ส่งถึงมือท่านโดย สมบูรณ์ นะครับ มีให้เลือกเยอะเลย ตอนนี้ ยู หนึ่ง ยู สาม นะครับ มีเกือบทุกรุ่น นะครับ ท่านใดสนใจเปียโนรุ่นไหนมองหารุ่นไหนอยู่ ลองดูครับ ลองโทรเข้ามาคุยกับเรา ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ